เข้ามาก็มาพอเห็ดไข่ก่อนนะจ๊ะ ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง
โอ้ดอกไข่
น่ะ
อืม
แหกมาแต่เช้าเทน้อมื้อนี้
นะโอ้มันเน่าหิมอ่ะ
สองดอกมันบ่อืมหอมคัก
สอง เน่าหิมสองดอก
จ้า หวาน มันมาเด้อปู่ย่าตายาย กะสวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
อ่าพ่อกับเฮาอยู่ในป่าคือเก่าเนาะจ้ะ นี่ล่ะ มาหาเบิ่งเห็ดเพาะจ้า พ่อกับมื้อนี้เช้าของวันที่ยี่สิบสองพฤษภา
อืม
สองห้าหกแปดจ้ะ มาแล้วเข้ามาก็มาแล้วจ้ะแต่ว่าก็มาเห็ดไข่มาแตะกอนหนานั่นนะจ้ะ เห็ดไข่มา ดอกบานมาละ มันเป็นดอกคุณพูเนาะจ้ะ สองดอกสามดอก นี่บ่
บ่
ให้แหกมันก่อน สามไข่ใหญ่ๆจ้ะ พ่ออีกแล้วจ้ะ หมองเก่าเจ้าของนี่แหละเด้อพี่น้องจ้ะ ไข่นี่ อ่า นี่บ่เนาะ นี่บ่ โอ้ยมันยานมันดอกมันขาดเนาะจ้ะ นี่นะไอ้ อืม อืมอีกดอกนึง มันเคียงเนาะ
ให้หน่อยมั้ย
ใช่
นี่
อืม อืมให้หน่อยบ่ หน่อยบ่ โอ้ยบ่หน่อย นี่
เนี่ย
อืมให้หน่อยมัน
โอ้แตกเพราะ
โอ้แตก
หน่อย
หน่อย
อืม
อืม
ยังหน่อยอยู่โอ้ติดมือนะ
อ่ะจ้ะ อยู่เป็นจุ่มเลยจ้ะ อืม อืม เอา
โอ้ หน่อยทีนี้
หน่อย นี่หมูบ่เดี๋ยวหมูนะ โอ้แบบนี้ กินอันนั้นเพื่อนแล้วไอ้ไม่เป็นอันขูดนี่
อืม
เนี่ย
โอ้หน่อยหน่อย
หน่อย พออีกแล้วพี่น้องจ้ะ ฝนตกใส่มันเลย ไหลลงมาตามห้องเนาะไอ้
แม่น
นี่สีไข่ใหญ่ๆจ้ะ <laughs> พออีกแล้วจ้าอีกหมู่หนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ อ่ะไอ้ นี่ใส่เนี่ยอืม
โอ้
อืม เหลือไม่เดียวนี่วะ บ่โอ้มีด้วย นี่โอ้มีอยู่จ้ะ เราก็นึกว่าเอิญข่อยมานึกว่ามีใครเดียว
มันหมดความเลยเนาะ
อาญาคนละติ
เอ๊ะนี่
ขี่หนีไปน้ำปวดแห้งมันก็ไปน้ำจองแล้ว มันบ่เห็นเนี่ยบ่เนี่ย ไปเลย
นะ บุญกับบักเฮียนนี่
<laughs> มันสีเดียวกันเนาะ โอ้ได้เป็นกำแล้ววะ
จำได้ หน่อยหด
น่าคือบ่เอา
มันน้อยมันน้อย
ดิ
เอ้ยแต่น้อย
อืม
เบิ่งยากเบิ่งยาก
อืมได้กำหนึ่งจ้ะ มองละใครนี่วะไอ้
มันก็มีไปเรื่อย
ดีดิ
อืม
พออีกแล้ว หนึ่งสองสาม อีกสามไข่ อึบ นี่ <laughs> พออีกแล้วจ้ะ เคลียร์ไว้นี่ละกองนี่ละ อืม ไข่หน่อยก็มี ไข่หน่อยก็หลายหลาย มันไข่หน่อยนะ พี่เด้พี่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  นี่บ่ไอ้ นี่บ่ข้างเจ้า
อืม
อืม เฮ้ยกำหนึ่งไปก่อนนะจ๊ะ ปูตากเป็นไข่หน่อยให้หน่อยพี่น้อย
อย่างนี้
เอ้ยแม่นหันละ <laughs> ไม่ยังอยู่ เนี่ยรุ่นนี้ละจ้ะ กำลังแกงแซ่บ
มันใหญ่ดี
อ่ากำลังแกงแซ่บ นั่นแหละ
ยังไปขูดเป็น
ดอกเพิ่น
ดอกกันหน่อยมันนะ
แม่น นี่ดอกไง นี่อีก
โอ้หน่อยปวด
ไม่น้อย
มันก็มือกันเนาะ
จ้า มัน หน่อยขึ้นหน่อยก็น้อยหน่อย นี่อีกบ่
นี่เด้
นี่ว่ะ
หน่อย
อ่า โอ้ยไปละหัน
โอ้ ปาดครึ่ง
เห็นแต่อัน ขาวๆปิว นะ เห็นบ่นะ ไม่ค่อยก็บ่เห็นเนาะดอกน้อย
ดอกหน่อย หน่อย นี่ละ
อ่ะ แล้วนะจ้ามาเบิ่งยอดเห็ดที่ใดที่หมานมื้อนี้ หมาหลายเติบจ้ะทั้งหมานทั้งมวลเนาะมื้อนี้เนาะอ้าย
หลายได้หลายหลายมือเนี่ย
สะอ่อนไข่หน่อยหลายหลายเด้อจ้ะถ้ามัน ได้พร้อมกันเนาะไข่ทอกันก็สิได้หลายเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นเห็ดไข่ได้มาสองดอก พอแก้วอยู่ดอกเนาะอ้าย
เกี่ยวอยู่สองดอกดอกไง
จ้ะดอกกำลังงาม อืมคลิปนี้กะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ นะมัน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 
อาจจะประมาณสองโลเนาะไอ้
นะ แมน นี่ละแถวแถวเก็บแถวเก้านี่แหละครับ
หน้าบ้าน